อ่ะแล้วตอนแรกไม่บอกแม่ว่าน้ำอุ่นน่ะ
แกล้งอ่ะ
อ่ะเอาลงไปเลย ว้ายเปียกแม่เลยค่ะพิมพ์
เย็นไม่ไหวเย็นอ่ะ ทำได้ไงน้ำเย็นขนาดนี้
เอาไงอ่ะเลิกมาขึ้นเถอะปะ
ไม่เอา
น้ำอุ่นใช่ไหมลูก ไปลงเลย
ปลาต้องลงเลยห้ามแย่แย่แบบนี้นะคะ
ทำไมคะ
ต้องลงเลย อืมพอ
หนูลองให้ดูก่อนสิ อุ่นไหม
ฮะ
อุ่นไหม
อุ่นมาก
เหรอ
ลึกอ่ะ ลองลงดูดิ
มีมีส่วนที่ยืนถึงไหมคะ
นี่สุดยิงไม่ถึงค่ะ
ไม่มีส่วนไหนยืนถึงเลยเหรอฮะ ได้ป๋าหยิบแว่นก่อน
เอาหนีปลาคัดก่อนคัดก่อน
ป๋าลงเลยนะ อะไรคะ
คัดก่อน
โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยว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  แคมูมันหนาวมากเลย แคมู โอ้ย
น้ำเย็นอย่างกับน้ำในตู้เย็นเลยค่ะ
แคมูเอาอะไรมาคะ
ผมออกไม่ได้ช่วยเปิดประตูนี้ให้หน่อย
เอ้า โอ้ย
เปิดยังไงอ่ะเนี่ยมันต้องมีกรอนตรงเนี้ยป๊าป๊า
ฟ้าจะบอกว่าหนูลงได้แล้วนะมิดตัวแบบนี้นะเพราะว่าหนูวางตัว ต้องค่อยๆเตะขา
เฮ้ย
อ่าลงไป
จิ๋ว จะตายเอาอ่ะ โอ้ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ ใจก่อน ชินยังจิ๋วมา
ชีละ
เดี๋ยวป้าลงอีกทีเฮ้ย แค่มัว หนาวมาก มันหนาวมาก มันหนาวมากแค่มอน แค่มอน หนาวกว่าที่ไปว่ายที่อเมริกาอีกไง
อะไร
เนาะ
หนาวตรงไหน
มันหนาวมาก
หนาวตรงไหน
หนาวตรงนี้ตรงตรงตัวนี่แหละ หนูใส่เสื้อป้าไม่ใส่อ่ะ โอ้ยจิ๋ว โอ้ย ป้าขอขึ้นมาอยู่บนหงส์ได้ไหมคะนะ
หนาวที่ไหนไม่เห็นหนาวเลย
ไม่ไหว
ฟ้าฟ้าฟังก่อนไม่ได้
ได้ ป้าขออยู่บนหงส์ได้ไหมคะ
หนูเป็นคนบังคับของจริง
อ่ะกระโดดเลยค่ะ
จะตกแล้ว
<laughs>
น้ำค่ะหมุนติ้วห้ามห้ามตกนะคะหมุนติ้ว
นี่จิ๋วบ้านใหม่เรามีสระว่ายน้ำขนาดเท่านี้พอดีไหมคะ เหลือใหญ่กว่านี้อีกคะ
ใหญ่กว่านี้ล้านกิโลเมตร
<laughs> แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาไปสิบโวลต์เลยนะน้ำหนักสิบโวลต์
ฮะ อะไร
โวลต์
สิบโวลต์คืออะไร
น้ำหนักจากว่ายน้ำเรา
เฮ้ยน้ำหนักเป็นโวลต์เรามั่วแล้ว โอ้ยสวยมากจิ๋วให้ป้าถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
ป้าเป็นผู้ใหญ่ เพลงนี้ได้เลย
เดี๋ยวถือกล้องให้กันนี่ ถือนิ่งๆนะ
คุยปลาเป็นหนึ่งมัน
หอยอะไรเรา
ของมันมาแล้ว
หอยอะไรเราไม่หอยแล้ว
นั่นโอ้ยเปียกหมดเลย อือหือโอ้โหขึ้นทับฉานมากขึ้นทับฉาน น้ำท่วมออกมานอกบ้านหมดเลย
ไม่ได้
เอาเฮ้ยเดี๋ยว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  ขึ้นมานี้แล้ว
ที่
เดี๋ยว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 
ไม่ได้ใจเท่าฟ้าเมื่อกี้
โดนเลย อ่ะ อ่ะโดดโดด
ไม่เอาเท่าฟ้าเมื่อกี้
แค่นี้แหละโดดเลย <laughs> ไม่ได้หรอกแค่เด็กจิ๋วเมตร โดดเลยเออ
ได้รอบที่หนึ่งผ่านไป
<laughs> โดด <laughs> เอาจิ๋ว
ไม่ผ่านเหรอ
<laughs> ไม่ผ่าน <laughs> เร็วเร็วเร็ว เย
เย้
้
แม่คะ คือว่าหนูอยากให้แม่มาพูดคำอะไรก็ได้แล้วให้พวกเราโดดโดดน้ำตามถ้าให้แม่เป็นกรรมการถ้าใครกระโดดน้ำได้เหมือนกว่ากันจะชนะ
อ่ะปลาทองค่ะ ว้ายแม่ก็เปียกสิคะช่วยกรุณาถอยไปนิดนึงค่ะ
ราพันเซลเริงร่าอยู่บนเขาใหญ่ค่ะ ผ่านไหมคะชามน ผ่านเหรอ
ลงทุนขนาดนี้ก็ผ่านแล้วกัน
เย้ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบหม้อดิน
อะไรนะ
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบหม้อดิน
แย่แล้ว
ทำได้ก็บ้าเอ้ยทำได้ก็ตลกแล้วค่ะ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ อบหม้อดินด้วยค่ะ <laughs> ผ่านไหมครับผ่านอีกแล้ว
เดี๋ยวหอยแมงภู่คืออะไร
<laughs> ไม่รู้จักหอยแมงภู่
เอาแล้วทำได้ไงอ่ะห่อเป็นไง ห่อเป็นหอย
ก็
เอาไปเรียนบทแรก
เรนโบว์แดชค่ะ
โอ้วันนี้เลย
ใช่เหรอ ผ่านไหมคะมน
ไม่ผ่านค่ะเพราะว่าทำกรรมการเปียกค่ะไม่ผ่าน
แล้ว
เจียวพระอาทิตย์ตกแล้วค่ะได้เวลาขึ้นแล้วค่ะ โอ้ยพระอาทิตย์ตกสวยงามมากค่ะ
ยื่นสิหง ไปยังนู้นสิหง
นะ
หงหงหง
อะไรคะ
หงไปยอมอ่ะ
นะ
เฮ้ย
กระโดดลงน้ำสิคะ